สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำเทคนิควิธีการเขียนรูปหกเหลี่ยมด้านเท่า ที่เรารู้ระยะของรูปหกเหลี่ยม อันดับแรกนะครับ ผมจะเขียนเส้น แนวนอนขึ้นมาหนึ่งเส้นก่อนนะครับ ตรงนี้ผมให้เป็นจุด A นี่เป็นจุด B นะครับ จุด เอ บี เนี่ยคือด้านของหกเหลี่ยมนะครับ ที่เราทราบระยะ ต่อมาผมก็จะให้จุด B เป็นจุดหมุนของวงเวียน โดยโดยกลางระยะรัศมีเท่ากับ A นะครับ เอ บี แล้วผมก็วาดเส้นโค้งเปลี่ยนจุดหมุนมาอยู่ที่จุด A นะครับนะครับ ที่จุดตัดของเส้นโค้งสองเส้นนี้นะครับ คือจุด O นะครับ ต่อมาผม ย้ายจุดหมุนมาอยู่ที่จุด O นะครับ แล้วก็กลางรัศมีเท่ากับจุด A นะครับ แล้วผมก็จะวาดวงกลมนะครับต่อมาผมก็ใช้รัศมี เอ บี เท่าเดิมนะครับ เปลี่ยนจุดหมุนมาอยู่ที่จุด A แล้วผมก็วาดวงเวียนไปตัดกับวงกลมนะครับ ผมจะได้จุดตัดเพิ่มขึ้นมา แล้วก็ย้ายจุดหมุนไปอยู่ที่จุดตัดใหม่นะครับ ตรงนี้ แล้วก็วาดวงกลมผมให้จุดตัดเป็นจุด C จุด D จุด E จุด F เสร็จแล้วผมก็ลากเส้นตรงนะครับ ระหว่างจุดก็ลากเส้นตรงให้ครบทุกมุมนะครับ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับสำหรับการสร้างรูปหกเหลี่ยมด้านเท่าที่เราทราบระยะ ด้านใดด้านหนึ่งนะครับ ครับขอบคุณที่รับชมนะครับ สวัสดีครับ